สวัสดีครับผมคนทำกิน Channel นะครับก็กลับมาเจอกับผมอีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเมนูมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับก็ตอนนี้นะฮะก็คือจะเป็นช่วงปิดร้านของผมแล้วนะก็คือจะ เอาอาศัยช่วงนี้นะครับมา ทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมวันนี้จะเป็นเมนูเกี่ยวกับชานมเย็นหรือว่าเมนูชา ชาส้มหรือว่าเมนูชาไทยนะครับบางคนก็จะเรียกไปหลายอย่างนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะไม่ได้เรียกชาไทยนะครับผมจะเรียกชานมเย็นเนาะเพราะว่า ชาที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับเป็นชาแดงอินโดนะครับ นี่นะฮะ เป็นชาแดงอินโด ก็เรียกชาไทยไม่ได้แต่เรียกเป็นชานมเย็นได้นะครับ จะทำยังไงให้เมนูชานมเย็นของเราในแก้วนี้นะครับ มันมีความ หอมอร่อยละมุนมากขึ้นนะครับผม นี่นะฮะใบชาที่ผมใช้นะครับ ใบชาที่ผมใช้นะก็จะเป็นชาแดงอินโดนะครับผมของมณีคอฟฟี่นะฮะก็จะเป็นใบชาที่ผมใช้ประจำเลยแล้วก็ทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันหลายๆคลิปแล้วนะครับก็วันนี้จะมา เน้นย้ำอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับว่าผมใช้ใบชาแดงอินโดนะครับผมเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเริ่มทำเมนูในวันนี้นะฮะก็เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาชมในช่องคนทำกินแล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามที่ช่องคนทำกินด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม หลักการง่ายๆของผมเลยก็คือจะใช้เครื่องนี่นะฮะ ใช้เครื่อง สกัดกาแฟเนี่ยนะครับแต่ว่านี่นะฮะ ใบชาที่ผมใช้ก็จะเป็นใบชาแดงอินโดของ มณีคอฟฟี่นะครับผม ผมใช้หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ตัวฟิลเตอร์ที่ใช้ก็ เป็นตัว ฟิลเตอร์แบบ single shot นะครับผมก็ก็เป็นด้ามชงร้อนนะฮะถ้าเรียกกันง่ายๆนะครับตัวนี้นะครับ ผมก็จะใช้ เครื่องชงกาแฟเนี่ยนะครับในการสกัดน้ำชานะฮะ วันนี้ผมจะใช้แก้วขนาดยี่สิบออนซ์นะ ก็จะสกัดน้ำชาออกมาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะครับ ก็ใช้สูตรเดิมนะฮะก็จะ สกัดน้ำชาออกมาสักนิดนึงก่อนนะฮะแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ วิเพื่อให้เป็นการบ่มใบชานะครับแล้วก็เพื่อให้เครื่องเนี่ยได้สกัดกลิ่นแล้วก็รสชาติของน้ำชาออกมาได้อย่างเต็มที่นะครับผม โอเคจะใช้น้ำอยู่ที่สี่ออนนะครับผมนี่นะฮะ โอเคครับผม หลังจากที่เราได้น้ำ ตัวนี้เป็นน้ำ น้ำชานะครับน้ำชาแดงอินโดของเรานะครับสี่ออนแล้วนะครับ ส่วนผสมของผมก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับก็จะเป็นเหมือนเหมือนกันใกล้เคียงกันแทบทุกเมนูนะฮะ โอเคผมจะใช้ผงครีมเทียมนะฮะ ผงครีมเทียมตัวนี้นะครับจะไม่มีตัว ไขมันทรานส์นะครับก็คือเป็นไขมันทรานส์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะผมใช้หนึ่งช้อนโต๊ะครับ วันนี้ชงแบบไทยสไตล์ให้อร่อยเลย น้ำตาลทรายครับเพื่อนๆ หนึ่งช้อนโต๊ะครับ หรือใครชอบหวานน้อย น้ำตาลทรายไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ ชง ครีมแล้วก็น้ำตาลทรายให้ละลายก่อนนะครับผม โอเค นมข้นจืดครับ นมข้นจืดก็ใช้ สามสิบมิลลิลิตร หรือว่าหนึ่งออนซ์นะครับอ่า เติมลงไป นมข้นหวานครับผมหนึ่งออนซ์หรือว่า สามสิบมิลลิลิตร นะฮะเติมลงไป ส่วนผสมก็จะเป็น คล้ายๆกันกับพวกชาเขียวพวกกาแฟนะครับหมายถึงว่าตัวนมข้นจืดแล้วก็นมข้นหวานผมก็ จะใช้ประมาณเท่านี้นะฮะ อ่า ทีนี้ผมจะเพิ่มความเข้มข้นของชาเรานะครับด้วยนี่ฮะ ก็จะเป็นไซรัปชาไทยนะครับผมผมใช้ประมาณห้ามิลลิลิตรนะครับหรือว่าหนึ่งประมาณหนึ่งปั๊มนะครับเพื่อนๆถ้าใครใช้ตัวหัวปั๊มก็ประมาณกดปืดหนึ่งนะฮะประมาณห้า ห้ามิลลิลิตรนะครับ อ่าให้ตัวตัวน้ำชาเรามันหอมมากขึ้นนะครับ โอเค แก้วที่แก้วที่ผมจะใช้เสิร์ฟในวันนี้ก็จะเป็นแก้วเสิร์ฟเย็นนะฮะยี่สิบออนซ์นะฮะเป็นแก้วที่ใช้ในร้านเลยนะครับ เนื่องจากตัว ตัวใบชาแดงอินโดนะมันมีความละเอียดมากนะครับ ก็ ทุกครั้งที่ผมทำขายผมก็จะมีตัวกระชอนตัวนี้นะครับ นะฮะตัวนี้นะครับสำหรับกรองเอาขี้ชาออกอีกทีหนึ่งนะครับผม ปึ๊บ มันจะมีหรือไม่มีขี้ชาก็แล้วแต่นะครับผมจะต้องกรองออกก่อนนะครับเพื่อ ความสบายใจนะครับผมเพราะว่าในการสกัดน้ำชาแต่ละครั้งเนี่ยไอตัวขี้ชามันก็ ออกมาไม่เหมือนกันบางทีแก้วแรกไม่ไม่เป็นพอแก้วที่สองแก้วที่สามเนี่ย ตัวขี้ชามันจะออกมาคือเรากรองไว้ก่อนอย่างตัวเนี้ย ผมเพิ่งเปิดเครื่องใหม่อีกรอบนึงนะฮะตัวนี้ไม่มี ขี้ชาก็แทบจะไม่มีเลยครับ ประมาณนี้ฮะอ่า แต่เราก็ต้องกรองไว้ก่อนนะครับเพื่อความสบายใจ ทีนี้ผมจะทำให้ตัวน้ำ น้ำชาเรามันมีความละมุนมากขึ้นนะครับ จะใช้ตัว ก้านปั่นฟองนมตัวนี้นะครับก็ตัวนี้จะจะเป็นแบบไฟฟ้าอ่าเป็นแบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้มันจะค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงนะครับผมก็ห้าสิบวัตต์นะถ้าจะไม่ผิดสเปคมานะฮะ ผมก็จะ เอาไปชงตัว น้ำชาสักนิดนึงนะครับเพื่อให้เกิดฟองอากาศเพิ่มเพิ่มเอ่อเพิ่มฟองอากาศเข้าไปข้างในนะครับ อ่าไม่ต้องมากนะครับแค่ประมาณนี้นะครับ ต่อจากนั้นผมก็จะเทน้ำชาครับผมกลับมาที่แก้วอีกรอบนึงเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูว่ามัน อ่ามันมีความละมุนมากน้อยแค่ไหนมันก็จะเป็นฟองอากาศนะ อ่า นี่นะครับประมาณนี้ อ่า นี่นะฮะ แล้วก็จะเอาแก้วนี้ไปตักน้ำแข็งครับผม ก็น้ำแข็งก็อย่าเพิ่งตักให้มันล้นนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับเราต้องเผื่อฟองไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับผมเพราะว่าตัวนี้มันไม่ไม่ใช่น้ำน้ำอ่าชาธรรมดามันจะมีฟองด้วยครับผม แล้วก็เทตัว น้ำชาเราลงไป มันก็จะมีฟองอากาศด้วยคือจะทำให้การดื่มของเราเนี่ยหรือว่าการดื่มของลูกค้าเนี่ยมันมีความละมุนนุ่มลิ้นนะฮะแต่ว่าผมจะไม่ได้ แต่ว่าผมจะไม่ได้ตีให้มันเกิดฟองเยอะนะครับเนื่องจากตัว ตัวเนี้ยผมใช้ฝาเป็นฝายกดื่มหรือว่าฝาเรียบนะครับ ทำให้เวลาเราปิดฝาเนี่ย ได้พอดีนะครับผม ด้านบนก็จะเป็นฟองประมาณนี้นะครับ ก็ฝาที่ใช้ก็จะเป็นฝายกดื่มนะครับแต่ก่อนใช้ฝาเรียบเดี๋ยวนี้ก็ใช้เป็นฝายกดื่มแล้ว นะครับผมก็ปิดไปเลย เขย่าเขย่าหน่อยก็ได้ครับ เช็คเช็คสักนิดนึงนะครับผม เพื่อให้ฟองอากาศมัน ลงไปทั่วแก้วนะครับผมอ่าอย่างเงี้ย วิธีการนี้ผมก็จะใช้เป็นประจำนะครับนะฮะก็หลายๆคนอาจจะใช้วิธีการนี้แล้วนะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยก็ลองแต่ว่าตัวเครื่องตีฟองนมเนี่ยมันจะต้องมีกำลังนิดนึงนะมันจะต่างจากการตีฟองนมนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวน้ำนมที่เราใช้ตีฟองเนี่ยมันจะไม่เยอะเท่ากับตัวน้ำชาหรือว่าน้ำเครื่องดื่มของเราที่ที่เราเติมไปเนี่ยที่เราชงเนี่ยนะครับผมทำให้เราจะต้องใช้ตัวก้านตีที่มันมีกำลังนิดนึงนะครับอย่างตัวนี้ที่ผมใช้ก็จะเป็นขนาดห้าสิบวัตต์นะครับประมาณห้าสิบวัตต์นะครับผมตัวนี้คือเป็นแบบไฟฟ้านะไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแบบใช้ถ่านนะครับก็ทำให้ความเหมือนกับว่ามีความเสถียรหรือว่ามีความแรงมากขึ้นนะครับผม โอเคเนี่ยเราก็ได้แล้วนะสำหรับเมนูชานมเย็นในแบบสไตล์ของคนทำกินก็จริงๆชงธรรมดาก็ได้ไม่มีปัญหาครับเพียงแต่ว่าการชงแบบนี้การใช้ตัวก้านตีฟองนมนะครับในการช่วยทำให้อากาศเข้าไปผสมกับตัวเครื่องดื่มเราเนี่ยมันจะช่วยทำให้อ่า เครื่องดื่มเรามันมีความนุ่มละมุนแล้วก็หอมอร่อยมากขึ้นนะครับก็คลิปนี้ผมมีมาฝากประมาณนี้เนาะก็หวังว่าคลิปนี้นะฮะก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะถ้าชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับที่ช่องคนทำกินนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนทำกินด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ